ไม่ได้นะ รับเรื่องเรื่องหาที่จะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยายเงิงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ออกมา เบิ่งความคืบหน้าของคอกหมูคือเก่าพี่น้อง
ตามลงอีกที่เลย
สามตัวนะ
ว่ามา
ฮะ
จอดที่อยู่
อีก แห้งไรได้ลงกูได้ทั้งนั้น
ทำไว้ก็ได้แต่ผู้น่ะปลาน่ะปลาดอก พอดมันก็พอดไปดอก
สิเริ่มมุงหลังคาแล้วเด้พี่น้อง
แค่คอยอย่างเดียว
หลังคาเนี่ยก็สิประมาณอยู่สามมื้อ เทพื้นอีก
ไปเดี๋ยวเอาไป
ก่อบัดนี้ก็
พอพอ พอแล้ว เอาลงหัว
กินแล้วพอยาน่ะพ่อ บ่แล้วออกมาให้นะฮะ เออจอดแล้วบ่สามโตหรือบ่อันน่ะ
ชอบได้บ่ล่ะ
พูดมันคือมันส้นแขวนมันแหน่นฉันได้
มันจะบ่ลงมันจะบ่เห็นที่
โอ้ย มันล้มหน่อย
ไม่ใช่ เมาแล้วเขาเมื่อมื้อเช้านี่พี่น้องเพิ่นมานอนเผาเหล็ก อยู่ตูบน้อย
นอนเขามาเหยียบดังกับหัวเมื่อดอก
นอนกับกระดากกระโดดบ่ ตั้งว่ามานอนอะลีตื่นมาเรียกหายเบิ่งกูเสร็จกูกูอยากกูจะตัดคอมึงอยู่
ว่านอน
<laughs> นั่นแหละมีคนนอนกับใครก็บ่มี มีคนนอนเขากัน เขาเห็นคนนอนเขาก็
ดอกมันบ่แน่นเลย
เอาน้ำมันมาหยอดใส่ถัง
โอ้ย
แล้วมันแนวนี้
อู้เอาอันนั้น
เดี๋ยวเลย
มื้อใดก็สิได้ออกมาบ่ได้ออกมาจักมื้อ
ไม่ยัง
เอาแยงมาสอนหวกค่ะ
แต่ว่า
มันก็มาแกงกินหวกอยู่นี่
ที่ว่าจะเอาใส่ ใส่
มันคิดเก่าดอก
ลงน้องมีน้ำจี
ตกแห้งเติบได้เมื่อคืนนี่พี่น้องรู้ป่ะ อยู่ทางนี้ก็ได้ แต่อยากเป็นวินพี่น้องเอ้ยจักมันเป็นอีหยัง อยากเป็นวินแบบมิ่งไปโลดน่ะ มันกุ้งน้อยเพิ่นก็จงไม่ให้เนาะ อ้าวเป็นทาง เพิ่นสิแล้วมื้อนี้ได้เนาะ โอ้ ลูกเขยเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ พอมื้ออื่นแจกข้าวปูเพิ่นเด้ งานเดียวอีกบ่มื้อนี้กะ จักหน่อยเราไปกินข้าวนำเขาเด้อ เอาน่ากินออกมาให้ล่ะ
ยัง ไม่ได้บ่มันได้น้อยนะ
มื้อนี้ มื้ออื่นจะมาเก็บงานพอดีแล้วมื้ออื่นนะ ก็รับเงินไปเต็มๆเลยเนาะ ได้หยาเมื่ออีก ได้หยานำอีกได้พี่น้องนี่เราเอาหยาเมื่อปกติหน้าถงนี่นั่นย่ามมันน่ะเขาสิมาขอหยาอึกกระถึกนะ เขาจะมาเกี่ยวเอามัน มันเกิดหยาเพก ทางนั้นนี่มันแห่งซ้ำสิเกิดเนาะแห่งหยาเพกสิเกิดบ่ให้เว้านี่พ่อเฒ่าเอ้ย
ยาขึ้นได้บาด
เออ
ทางเอาใหม่เอาเบิด
งัวเฮาก็ซ้ำสิกินคือกัน
มาใหม่ก่อนคืออะไร
มื้ออื่นเราก็แล้วแล้วพี่น้องไปเก็บงานแล้วก็เจ็ดจบแล้วของเรา จบกันแนวเห็ดแนวเห็ดน่ะบ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย จบก็ได้ แปลนละบาดนี้หญ้าก็เกิด ไปทางใดก็แปลนเออเติดเอเตดแล้วเด้บาดนี้ ฮะ กลับออกมาเบิ่งจุเพิ่นอีกพี่น้อง
โอ้โหบ่ให้มานำเฮาติ
โอ้ พะสิย่างยงๆมาประเทศอะไร
มากับมาผู้นี้ได้เฮ็ดซอยกันบ่นี่ โอ้ยย่านน้องก็คือกินแล้วนี่น่ะกลางคืนนี่ติมันสิอุก
มาอยู่นำแล้วว่าติ
กลางคืน
ไปว่าติ
กลางคืนมากก็เลอะแล้วแหละ โอ้คือเหี้ยแท้ๆกินขนมก็ตายแท้
โอ้ย
สิไปไสไปนะ สิไปเอาสวรรค์
โอ้ ผมมีเวียกเอ้ย เอ้ยเอ้ยพ่อเลยเด้ออย่าเล่นหลายๆใจเป็นไข่สู เพิ่นสิแล้วเด้อเนาะพี่น้องว่าเพิ่นว่าเฮ็ดกันเลย ต้องใส่แบบ อยากให้มันไวแบบอยากให้มันไวแบบมันเฮาเว้าเอานี่นะพี่น้อง <laughs> ความคิดเฮาได้พี่น้องอยากให้มันไวแบบว่าเอาขึ้นยกจอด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 มุงหลังคา ก่อก่อเรียบร้อยอ่า ไปเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดผัดค่อยไปทีละขั้นตอนอืม มาหาเล็กเล่นน้ำ อันนี้กับเขาวจุเพิ่นพี่น้องเอาออกมาให้จุเพิ่น กินน้ำบ่ กินน้ำเย็น มันจังมีแห้ง ดูแต่จมน้ำล้างพอเถาบ่
อืม
<laughs> พอเถาเสียหยาพวกขี้ม้าให้บ่ <laughs> แล้วพันเข่งต้นเข่งต้นบ่ดบ่พอเถา
อืม ข้าศอกข้าศอก
มันผู้เล่มเด้มันเป็นลูกเคยบ่านี่
โอ้ว่านนี่เมื่อถึงยังจะบ่ได้งา ลำมัน
เรื่องอะไร